แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ เราจะมาอัปเดตความคืบหน้ากับกำหนดการจ่ายเงินโครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าวปีการผลิต 67/68 หรือไร่ละ 1,000 บาทไม่เกินครัวเรือนละ 10 ไร่ หรือไม่เกินครัวเรือนละ 10,000 บาท วันนี้จะมาอัปเดตตารางการโอนเงิน 5 รอบด้วยกันหรือ 5 วันนะคะ โดยแต่ละภาคมีจังหวัดอะไรบ้าง 77 จังหวัดวันนี้มาอัปเดตกันนะคะ เป็นกำหนดการจ่ายเงินไร่ละ 1,000 บาทให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนา ซึ่งธกส.ได้กำหนดวันโอนเงินให้กับชาวนาแล้ว 5 วันด้วยกันนะคะ ก็คือวันที่ 16 17 18 19 และ 20 ธันวาคม 2567 เราจะมาเริ่มวันแรก 16 ธันวาคม 2567 เป็นของภาคเหนือ ภาคเหนือตอนบนเริ่มที่เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง แม่ฮ่องสอน พะเยา แพร่ น่าน ภาคเหนือตอนล่างนะคะ ก็จะประกอบด้วย กำแพงเพชร ตาก นครสวรรค์ พิจิตร พิษณุโลก เพชรบูรณ์ สุโขทัย อุตรดิตถ์ และอุทัยธานี ไปต่อที่วันที่ 17 ธันวาคม 2567 ภาคกลางนะคะ เริ่มกันที่ลพบุรี ชัยนาท สิงห์บุรี อ่างทอง สระบุรี พระนครศรีอยุธยา สุพรรณบุรี นครนายก ปทุมธานี นนทบุรี นครปฐม สมุทรปราการ สมุทรสาคร และสมุทรสงคราม และกรุงเทพมหานครนะคะ ภาคตะวันออกก็จะมีสระแก้ว ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด 18 ธันวาคม 2567 ภาคอีสานนะคะ อีสานตอนบนก็จะมีกาฬสินธุ์ ขอนแก่น นครพนม มหาสารคาม มุกดาหาร ร้อยเอ็ด สกลนคร หนองคาย หนองบัวลำพู อุดรธานี และเลย 19 ธันวาคม 2567 ภาคอีสานตอนล่างนะคะ ก็จะมีชัยภูมิ นครราชสีมา บุรีรัมย์ ยโสธร ศรีสะเกษ สุรินทร์ อำนาจเจริญ อุบลราชธานี และบึงกาฬ ท้ายสุดวันที่ 20 ธันวาคม 2567 ภาคตะวันตกนะคะ ก็จะมีกาญจนบุรี ราชบุรี เพชรบุรี และประจวบคีรีขันธ์ ภาคใต้นะคะ ชุมพร ระนอง สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช กระบี่ พังงา ภูเก็ต พัทลุง ตรัง ปัตตานี สงขลา สตูล นราธิวาส และยะลา นี่คือกำหนดการโอนเงินไร่ละ 1,000 บาทของแต่ละจังหวัด รวมทั้งสิ้น 77 จังหวัด โอนรอบแรก 5 วันรวดนะคะ และเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาในการรับเงินตามโครงการ พี่น้องเกษตรกรชาวนาควรตรวจสอบนะคะ เพื่อที่จะได้รีบทำการแก้ไขหากติดขัดอะไรนะคะ 1. การขึ้นทะเบียนเกษตรกรอาจยังไม่สมบูรณ์ หรือข้อมูลทะเบียนเกษตรกรหรือทบก.ยังไม่ส่งมาที่ธกส.นะคะ ก็จะยังไม่สามารถรับเงินโอนในรอบนั้นได้ สามารถตรวจสอบข้อมูลได้ที่เว็บไซต์นะคะ 2 กรณีปัญหาชื่อสกุลของข้อมูลทะเบียนเกษตรกรหรือทบก.ไม่ตรงกับข้อมูลบัญชีเงินฝาก จะต้องตรวจสอบชื่อนามสกุลว่าถูกต้องทุกตัวอักษรหรือไม่นะคะ 3 บัญชีไม่เคลื่อนไหวถูกปิดบัญชีถูกอายัด 4 หากยังไม่มีบัญชีเงินฝากกับธกส.ก็ขอให้พี่น้องเกษตรกร ติดต่อเปิดบัญชีใหม่กับธกส.สาขาในพื้นที่ เพื่อธกส.จะได้ดำเนินการโอนเงินให้แก่เกษตรกรได้ต่อไปนะคะ